สวัสดีค่ะพี่น้องที่น่ารักทุกท่านนะคะ สำหรับเช้าวันใหม่ทุกๆวันขอบคุณพระเจ้าที่เราก็ยังมีลมหายใจมีความหวังมี ความฝันนะคะในการที่เราจะดำเนินชีวิตในทุกๆวันเพื่อพระเจ้านะคะขอบคุณพระเจ้าค่ะ วันนี้ก็ จากการได้ศึกษาแล้วก็ฟังจากท่านอาจารย์ เอสลานะคะลีจาก จี เอ ประเทศมาเลเซียที่เป็นผู้แบ่งปันเนี่ย ในพระธรรมสองพงศาวดารบทที่ยี่สิบเจ็ด ก็ทำให้นึกถึง ประโยคภาษาอังกฤษที่บอกว่า don't forget the past but start anew นะคะก็คือเราได้เห็นประวัติศาสตร์ของกษัตริย์ของอิสราเอลแต่ละองค์ที่ขึ้นมาเนี่ยก็มีทั้งที่ติดตามพระเจ้าแล้วก็ทิ้งพระเจ้าแล้วกลับมาหาพระเจ้าวนเวียนอยู่แบบนี้แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็นว่ากษัตริย์องค์ใดที่ แสวงหาพระเจ้าทำตามน้ำพระทัยพระเจ้าก็เจริญรุ่งเรืองใช่ไหมคะมีความแข็งแกร่งได้รับพระพรแต่เมื่อไหร่ห่างหายไปหารูปเคารพก็ได้รับ นะคะสิ่งตอบแทนที่ เป็นที่ไม่อะไรที่ไม่ที่พระเจ้าไม่พอพระทัยแล้วก็ พบกับชีวิตที่ไม่น่า ไม่สมควรที่จะพบนะคะก็คือการ ที่แทนที่จะดีให้มันรอดฝั่งแต่กลับ ต้องมาเจอภัยพิบัติซึ่งวันนี้เราก็จะได้เรียนรู้จากชีวิตของกษัตริย์โยธามนะคะ ค่ะอ่าก็ขอบคุณพระเจ้านะคะเรามาตั้งใจนะคะเชมากันนะคะว่า ให้เราฟังแล้วเราก็ต้องตัดสินใจด้วยตัวเราเองว่าเราจะเชื่อหรือไม่เชื่อต้องตัดสินใจด้วยตัวเองจากสิ่งที่เราได้ยินนะคะขอบคุณพระเจ้านี่คือคุณค่าที่พระเจ้าพอพระทัยค่ะ ค่ะเนื้อหาวันนี้เราก็จะแบ่งออกเป็นสามตอนด้วยกันนะคะก็คือตอนที่หนึ่งข้อหนึ่งถึงข้อสอง เรียนแบบสิ่งที่ถูกและปฏิเสธสิ่งที่ผิดค่ะแล้วก็ตอนที่สองข้อ สอง บี แล้วก็สามถึงห้าดำเนินชีวิตอย่างเที่ยงธรรมในยุคที่ความเสื่อม ทรามเนี่ยมันเจริญขึ้นเรื่อยๆนะคะ หรือมีมากขึ้นนั่นเองนะคะก็คือในตอนที่สามข้อเจ็ดถึงข้อเก้า บั้นปลายชีวิตที่สมเกียรติค่ะว้าวขอบคุณพระเจ้าวันนี้เราก็จะมาดูว่า ในตอนบั้นปลายชีวิตของคนที่ แสวงหาคนที่ทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าจะเป็นยังไง เพราะว่าจากบทที่ผ่านๆมาเราก็พบว่าไม่ค่อยจะสวยงาม ไม่ค่อยจะเป็นไปตาม เขาเรียกว่าพอดูดูอะไรจบ ดูเรื่องดูหนังจบเราอยากจะ happy ending ใช่ไหมคะ ก็ว้าว ก็ไม่ค่อย happy แต่มาบทนี้มามาดูสิคะว่าจะ happy ending ไหม ขอบคุณพระเจ้านะคะ เรามาดู ตอนที่หนึ่งกันนะคะ จากการที่บอกว่าเลียนแบบสิ่งที่ถูกและปฏิเสธสิ่งที่ผิด จากสองพงศาวดารบทที่ ยี่สิบเจ็ด ข้อหนึ่งถึงสอง เมื่อโยธามทรงเริ่มครอบครองนั้น มีพระชนมายุ ยี่สิบห้า พรรษา และพระองค์ทรงครอบครองในเยรูซาเล็ม สิบหก ปี พระมารดาของพระองค์มีพระนามว่าเยรูซาบุตรสาวของซาโดก และพระองค์ทรงกระทำสิ่งที่ถูกต้องในสายพระเนตรของพระเยโฮวา ตามซึ่งอุสยาพระราชบิดาของพระองค์ได้ทรงกระทำทุกประการ เว้นแต่พี่น้องคะ เว้นแต่พระองค์มิได้เข้าไปในพระวิหารของพระเยโฮวา แต่ประชาชนยังประพฤติอย่างเลวทราม ว้าว จากสองข้อนี้นะคะ เราก็ได้เรียนรู้ถึงสองประเด็นด้วยกัน จากตรงนี้เราจะเห็นว่าการขึ้นครองราชย์ของกษัตริย์โยธามเนี่ยนะคะ และการที่พระองค์ทำในสิ่งที่ถูกต้อง แล้วก็มีการยกเว้นในสิ่งที่ไม่ควรจะทำ วันนี้เราจะได้ประเด็นนี้นะคะที่สำคัญ กษัตริย์โยธามทรงเป็นกษัตริย์องค์ที่สิบเอ็ดของยูดาห์ ทรงกระทำสิ่งที่ถูกต้องในสายพระเนตรของพระเจ้า ขอพระเจ้าเมตตาให้เราทำสิ่งที่ถูกต้องในสายพระเนตรของพระเจ้าเช่นเดียวกันนะคะ เหมือนกับที่กษัตริย์อุสยานะคะ พระบิดาของพระองค์ได้กระทำมาโดยตลอด